โอ้ย พ่อใหญ่เขามาถามหาข้าวปุ้นเป็นแซวๆ เลยมื้อนี้ ข้าวปุ้นกำลังมา บัดเวลาอันข้าวปุ้นมาเขาเจ้าสิมาซื้อบ่น้อบัดตานี้ พ่อใหญ่สิงห์กำลังมาจากตลาด เรากำลังไปตลาดมาพี่น้อง แดดก็ร้อนร้อน แดดก็ฮ้อนหลายพี่น้อง ขนมจีนมาแล้วเด้อ ลูกค้าถามหาแต่ขนมจีน ขนมจีนก็มาแล้ว ซื้ออะไรเนาะ พ่อใหญ่สิงห์ลาวไปซื้อของให้ มื้อนี้ยายบ่ได้ไป มันฮ้อนหลาย ยายก็คร้านไป ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ก็เลยบ่ไปนำลาว ให้ลาวซื้อ ไปซื้อผู้เดียว ได้อะไรมั่งก็ไม่รู้ เราได้อะไรมั่งก็ไม่รู้ ได้แต่ไข่วะเฒ่า ไข่ ไข่ เอ๊
ไข่เป็ดบ่มี
ไข่เป็ดไม่มี ก็ได้ไข่ไก่ ก็เอาไข่ไก่ ไข่เป็ดบ่มี เหลืออยู่หน่อยหนึ่งไข่เป็ด เอาไว้ข้างล่างนั่นแหละพ่อใหญ่ ไข่เป็ด ไข่เป็ดไม่มี มีแต่ไข่ไก่ แล้วเอามาม่า ได้แล้วมาม่า บรรยากาศ โอ้ย แดดร้อน บรรยากาศฮ้อนอีหลี เอาโต๊ะออกจากทางนี่ติพ่อใหญ่น่ะ พ่อใหญ่สิงห์ไปตลาดมา คนขยัน <laughs> ย่างก็บ่เที่ยง คนขยัน <laughs> คนขยันไปตลาดมา <laughs> อะไร ยกของมาวาง พ่อใหญ่สิงห์เป็นคนขยัน เขาว่า พี่น้อง ขนมจีน โอ้ สามถุง ไข่ ได้ไข่ 10 แผง พี่น้อง ได้ไข่ 10 แผง ได้อะไรอีก มันฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน สิเอาอันนี้ไว้ เอาขนมจีนไว้ไสจั่งค่อยสิ